รีวิวถนนใหม่ครับ ทางไปโรงเรียนนานาชาติเวสลีย์ รีวิวถนนใหม่เป็นยังไงใช้อะไรก็เดิมไหม โอ้โห พี่น้องแก้ไขแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะหาย โอ้ค่อนข้าง ตีเส้นแล้วนะครับผม รีวิวถนนใหม่ พร้อมรอยปะรอยซ่อมแซมแก้ไข ว้าวตีเส้นเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ก็ยัง ไม่เรียบเหมือนเดิมครับผม ใครได้ออเดอร์อเมซอนนี่ครับ รับรองครับน้ำกระเสาะ ต้องทำใจนะครับ ลูกค้าไรเดอร์ พยายามส่งให้ดีที่สุดครับผม แต่ว่าถนนไม่เป็นใจครับ ลาดยางแค่เนี้ย ผมว่าเปลี่ยนเป็นลาดยางเถอะคอนกรีต รีวิวถนนใหม่เสร็จแล้วนะครับผม ปิดกล้อง